อ่ะก็ทักทายสวัสดีเพื่อนๆและก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ <coughs> ก็หลังจากที่เราได้ลงชุด ประกบชุดแรกให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้รับชมไป แล้วก็เอามาจับ วินสำหรับชุดตัวเด่นของเรา ก็จะได้อยู่ที่ หกคู่ชุดนี้ หกคู่ชุดนี้ก็จะดึงออกมาเป็นตัวเด่นอยู่ที่สามคู่ชุดนะสำหรับคนงบน้อยอันนี้ก็ วัดดวงเอาหน่อยก็แล้วกันแต่ตัวเลขมันน้อยชุด ถึงยังไงยังไงซะชุดหกชุดนี้ ก็เอาผมก็ทำไปตามสูตรนั้นเพื่อนผมเองก็ไม่รู้หรอกว่าเลขมันจะออกตัวไหนแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบอยู่ที่ชุดสามชุดที่ผมตัดไปก็อย่าเพิ่งไปทิ้งมันนะเพราะว่าผมเอาตามแต้มของผมไม่แน่นะเผื่อแต้มของผมอาจจะหลุดก็ได้เพื่อนๆดังนั้นแล้วเพื่อนๆก็ไม่ต้องตัดทิ้งก็ได้สำหรับชุดหกชุดนี้ มาทีนี้เราจะพามาคัด เป็นสูตรที่สองกันก็คือเราจะมาจับเป็นไอชุดที่สองกันก็คือเราจะมาคัดให้เหลือน้อยกว่าชุดนี้เพราะว่าชุดนี้ของเรามันจะเป็นชุดเป็นหลักเป็นเกณฑ์อยู่แล้ว เพราะว่างวดที่ผ่านมาเราก็ตัดออกมาจากชุดนี้จนมาถึงบทสรุปของเราที่ได้เก้าหนึ่งไป เราจะมาคัดยังไง เราเราจะมาดูสูตรของเรากัน ระหว่างที่สอง สามแล้วก็แปด เก้าเราจะให้ ชุดไหนเป็นชุดเด่น ถ้าเกิดว่าเราให้สอง สามเป็นตัวเด่น มันก็จะมีอยู่แค่หนึ่ง สอง สามที่ติดสองและสามนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็มีอยู่ประมาณหก เจ็ดคู่ถ้าเกิดว่าแปด เก้าก็จะมีอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็จะมีอยู่ประมาณห้าคู่เองมันก็จะลดลงครึ่งต่อครึ่งเลยนะเพื่อนๆมามาดูกันว่าเราจะเอาชุดไหนมาดึงสรุป ก่อนที่จะมาดูแนวทางก็เหมือนเดิมเพื่อนๆก็มาฝากคำเตือนกันก่อนเป็นแค่เพียงแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าทุกๆแนวทางเป็นแค่การคำนวณสถิติย้อนหลังความน่าที่จะเป็นเท่านั้นเราเองก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าตัวเลขที่เราทำจะต้องออกทุกงวดเสมอไป และที่สำคัญผมเองก็ไม่รู้ว่าตัวเลขจะออกตัวไหน ก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆอีกทีนึงเราเองก็เป็นแค่สื่อในการนำเสนอเท่านั้น อ่ะมาดูชุดที่เราจะมาตัดมาคัดกัน ผมจะดึงมาจากชุดเด่นนี่แหละเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะดึงมาจากชุดเด่น ระหว่างชุดนี้เป็นชุดใหม่ ดึงมาชุดใหม่ชุดเก่าผสมกันไป เพื่อที่จะมาเปรียบเทียบกันเพื่อที่จะมาหาดึงเอาตัวเด่นของเรากันว่าจะเป็นชุดไหนกันแน่มามาดูกันก็คือ ชุดแรกจะได้อยู่ที่เนี่ย สาม สี่ ห้า อันนี้ สาม สี่ ห้า อันนี้ แปด เก้าศูนย์ อันนี้หกหกสิบสองสองเป็นสี่สี่ สี่เป็นเก้า เก้าศูนย์หนึ่ง อันนี้หกเจ็ดเจ็ดแปดเก้า เจ็ด แปด เก้า อันนี้ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า หก หนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สาม มามาดูตัวเลข ออกที่สามสอง ตัวที่เข้าคือเลขสามงวดต่อไปออกที่สามหก เข้าที่เลขสาม ออกที่แปดห้า ก็คือเลขแปด แล้วก็ ออกที่ศูนย์หก ตัวที่เข้า ก็คือเลขศูนย์นะ แล้วก็ ออกที่แปดเจ็ด ก็มาเข้าสองตัวงวดนี้ ก็ถือว่าเดินมาดีนะเพื่อน สถิติก็ สูงกว่านี้อยู่หรอกแต่ว่าเอาเราย่อลงมาให้เหลือเท่านี้เอาพอดูเป็นแนวทางพอเพื่อน ยาวมากก็ไม่ดีสั้นมากก็เสี่ยง ก็ตัดสินใจเอานะเพื่อน ออกสองศูนย์ มาที่เลขสอง ออกที่ศูนย์หก มาที่เลขหก ออกที่เก้าหนึ่งก็มาที่เลขหนึ่งนั่นเพื่อน ก็มาที่เลขหนึ่งมามาดูงวดนี้ตำแหน่งที่เราใช้ ก็คือ นี่ นี่ นี่บวกด้วยห้านะเพื่อน ก็คือ สี่บวกเก้าได้สาม สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ด บวกห้าก็ได้เท่ากับสอง <coughs> งวดนี้ได้สอง สาม สี่นะ สอง สาม สี่ งวดนี้ได้สอง สาม สี่ อืม มันก็ยังกว้างอยู่นั่นเพื่อน ดังนั้นแล้วผมก็คิดว่า ชุดสอง สามนี้ ผมว่าผมจะดึงมาเป็นตัวเด่นนะเพราะว่าชุดนี้เขาเดินมาดีนะเพื่อนชุดนี้เด่นล่างชุดนี้ ก็ถือว่าเดินมาดีนะ มันมีสูตรเด่นล่างอีกสูตรหนึ่งของเราอยู่นั่นเพื่อนเป็นแบบสองตัว <coughs> เด่นล่างแบบสองตัวของเรานั้นก็เดินมาดีนะงวดที่แล้วเราก็ผ่านจากชุดนี้แหละ เพราะว่าเราลงเป็น คลิปเกือบสุดท้ายมั้งก็คือชุดนี้เห็นไหม ก็คือเอ่อ ได้เก้าสิบแล้วเราก็ ไปอันนี้เป็นหลักหน่วยนั่นเพื่อนเราไปเน้นอยู่ที่เก้าแล้วก็ศูนย์ไง เห็นไหมเดินมาที่หนึ่งเพราะว่าตัวนี้ตัวเด่นมันมาชนที่เก้าและศูนย์ ไอ้ตัวเก้านี้เข้ามาที่หลักสิบมันเป็นเป็นแบบเด่นสองตัวถ้าผมให้ดูก็แล้วกันว่าจะเป็นเด่นตัวไหนแต่ที่แน่ๆก็มาชนกับชุดนี้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าชุดหลักหน่วยชุดหลักหน่วยของเราแล้วเราก็ไปลงเป็นแบบ มันจะมีชุดมาครบของเราอีกชุดหนึ่งอยู่นะ มาครบล่างของเราก็คือชุดนี้ แล้วเราค่อยตามต่อก็แล้วกันเพราะว่าเราจะมาลงทีเดียวก็คือชุดนี้มันจะเป็นช่วงคลิป ช่วงท้ายๆเพื่อนๆเพราะว่ามาดูจากชุดเก่าของเราเราก็ต้องทำตามอันนี้ไปถ้าเกิดว่าชุดไหนมันไม่เข้าก็นี่เห็นไหม เราก็จะไล่เรียงมาเราไปเป็นชุดตัดก่อนแล้วก็จะมาเป็นชุด สุดท้ายของเราไป เพราะว่าบางทีเราจะใช้หรือไม่ใช้บางงวดเราก็ไม่ใช้เพื่อนมันก็ไม่แน่นอนเสมอไปถ้าเกิดว่าเราได้ตัวที่มั่นคงแล้วก็แน่นอนอยู่แล้วเราก็ เราก็จะไม่ใช้นะเพื่อนเพราะว่ามันจะทำให้ค่อยเขวถ้าเกิดยิ่งหลายสูตรยิ่งจะทำให้ไอ้สับสนไปซะเปล่าๆเดี๋ยวยังไงยังไงค่อยค่อยดูแล้วก็ติดตามก็แล้วกันว่าชุดนี้แต่ชุด หลักหน่วยกับชุดหลักหน่วยกับชุดเด่นเนี่ยผมมาลงให้กับเพื่อนแน่นอนแหละเดี๋ยวเอาไว้ให้ผมตัดชุดนี้ ให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวมันจะทำให้ถ้าเกิดว่าตัวเลขมันไปคนละทิศคนละทางกันเดี๋ยวตัวเลขที่เราจับมานี้อาจจะเคลื่อนนะ อาจจะเคลื่อนเดี๋ยวเราก็จะลังเลไม่กล้าตัดสินใจ ยังไงยังไงซะเราก็ เอาดูชุดนี้ไปก่อนเอาทีละขั้นตอนทีละสเต็ปนั่นเพื่อนอย่าไปใจร้อนอย่าไปรีบถ้าเกิดว่าไปรีบปุ๊บเพื่อนๆได้มาห้าสูตรหกสูตรบางที ผมบอกตรงๆนะสูตรทุกสูตรมันไม่มันไม่ได้เหมือนกันอยู่แล้วแหละมันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะเลือกเอาสูตรไหนเท่านั้นเองเพราะว่าอย่าง ไอชุดที่เราใช้อ่ะ เราใช้มาเข้ามาจริงสี่งวดห้างวดหกงวด พอมางวดที่เจ็ดระหว่าง สาม สี่ สูตรนี้มันดันไม่ตรงกันไปคนละทิศคนละทางนี่แหละคือการตัดสินใจที่เราจะเลือกใช้ดังนั้นแล้ว ที่เรา ที่เราจะลงหรือไม่ลงมันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าแนวทางที่เราสรุปแนวทางที่เราลงนั้นมันจะมาสอดคล้องกันหรือเปล่าเพื่ออะไรเพื่อจะไม่ทำให้เพื่อนๆต้องไปไขว้เขวแล้วก็สับสนบางทีไม่ใช่แต่เพื่อนๆเนี่ยขนาดผมเองทำไปผมก็ยังงงแล้วก็สับสนแล้วก็ตัดสินใจยากถ้าเกิดว่าแนวทางมันไปคนละทิศทางเราเราต้องเลือกดูเพื่อนไม่ต้องว่าไอ้ต้องไม่ต้องไปรีบร้อนนะเดี๋ยวยังไงไงผมก็จะคัดสรุปมาแน่นอนเพราะว่า สมาชิกเก่าก็คงจะรู้นะแนวทางที่เราคัดมาที่เราเลือกมาส่วนมากเข้าแทบทุกงวด หรือว่าทุกงวดเลยก็ว่าได้นั่นเพื่อนไม่บนก็ล่างไม่ล่างก็บน บางทีก็บนบางทีก็ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะเพื่อนเอ้ายังไงไงก็เราก็ต้องใจเย็นๆกันก่อนดูกันไปเรื่อยๆดูกันต่อไป ทีนี้มันได้ถ้าเกิดว่ามันได้แบบนี้นะเพื่อนได้แบบนี้ ดังนั้นซะชุดที่เราวางเป็นตัวเด่นก็คือสอง สาม ดังนั้นชุดที่เราจะคัดมา เดี๋ยวแป๊บนึงผมยกกาแฟก่อนตรงนี้ก็ประมาณตีสี่กว่าฝนก็กำลังจะตกแล้วนี่ ฝนจะตกแล้วนั่นเพื่อน มาเดี๋ยวผมจะมาเป็นชุดสรุปให้ก็แล้วกัน ไม่ใช่ชุดสรุปหรอกชุดคัดมาแล้วจะมาสรุปอีกทีหนึ่งยังไงก็คัดออกมาให้มันเหลือน้อยน้อยชุดกว่านี้ก็แล้วกันอ่ะ เอาเป็นชุดคัดก็แล้วกันนะ ชุดคัด ชุดคัด คัด คัดก่อน มายังไงเนี่ย ชุดคัดเน้น อืมเอาชุดคัดเน้นไปก่อนเลยเพื่อน เดี๋ยวแป๊บนึง เริ่มเริ่มลงสีให้แล้วนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขีดเส้นก่อน นี่ให้มันเด่นๆให้มันชัดๆไปเลย ได้ จะได้ดูแบบเด่นๆหน่อยเอ้า ในเมื่อแนวทางมันมาแบบนี้นั่นเพื่อน เมื่อกี้นี่ได้สอง สาม สี่นะ ติดสอง สาม สี่ดังนั้นมันจะคงจะหนีไม่พ้นชุดนี้นะ ก็คือสอง ห้า สอง ห้า แล้วก็สอง สาม สอง หก สอง สาม สอง หก นั่น สามคู่ชุด ทีนี้เลขสาม เลขสามก็จะมีอยู่สามคู่ชุดเอา ก็ยังดีอ่ะ สามสี่สามห้า เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวเลขผมจะทำยังไงดีเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะให้ผมคิดพิจารณาดูก่อน สามสี่สามห้าสามสี่สามห้ามันมันมาติดตรงเนี้ยตัวหนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า สามหนึ่งไม่ค่อยมาผมขอตัดออกก็แล้วกันนะเอาสามเก้ามันจะมีอยู่สามเก้าซึ่งเป็นตัวเน้นของเรา ส่วนสามเก้านี้ผมขอเป็นเก้าสามนั่นเพื่อนผมจะกลับตัวไปเลย เก้า สาม ผมจะกลับตัว ไอ้ชุดเก้าสามนี้ไว้ ชุดที่เราคัดมาหกคู่ชุดนี้ เฮ้ยมันมีติดสี่อีกเนาะเพื่อน สี่ของเราก็ดิ่นมาในชุดนั้นอยู่นะเมื่อกี้นี้แต่ก็ เอาเป็นง่ายๆนั่นเพื่อน ผมก็กลัวตัวนี้เหลือเกิน ผมลงให้อีกสองตัวนั่นเพื่อนเอาเป็นแปดคู่ชุดนะ ก็คือเก้าแปด ไม่ใช่หรอกเพื่อนๆชุดนี้เด่นเหมือนกันเผื่อชุดเมื่อกี้นี้เราหลุดไปกันไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาตัดคัดอีกทีหนึ่ง ชุดสุดท้าย เก้าแปด เก้าแปด แล้วก็ชุดสุดท้ายสี่หนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่งสี่กลับตัวได้ มาเอาเป็นแค่นี้ไปก่อนเพื่อนๆ แต่ที่เราเน้นๆไป เดี๋ยวผมจะเน้นให้ไปก่อน ก็คือ สี่คู่ชุดไปก่อนนะไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าวันนี้ส่วนตัวนะ ชอบส่วนตัว ก็คือ ชุด สองห้า สองห้านี่แต้มเจ็ด อันนี้ล่ะ อันนี้ แต้มเจ็ด อันนี้แต้มสองแต้มเด่นเราให้เด่นสองตัวเนี่ยแหละแต้ม อันนี้ เก้าสาม อืม แต้มเด่นอันนี้แต้มแปดแต้มรองแต้มห้าแต้มรองแต้มแปดแต้มรอง อันนี้แต้มเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ เอาละ กำลังสวย ไม่ต้องเชื่อนะครับไม่ต้องเชื่อจนกว่าหวยจะออกอุ้ยฝนจะมาแล้วเพื่อนเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะจบแล้วแหละเดี๋ยวว่า กลัวฝนกลัวฟ้าเพราะว่าตกดีเหลือเกินช่วงนี้ อ่ะเดี๋ยวผมดูนี่ หนึ่งสองสามสี่ สี่ชุดนี้เป็นชุดเน้นไปก่อนนั่นเพื่อนแล้วก็ อีกสี่ชุดนี้จะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ ก็แล้วแต่เพื่อนนะ เอาเป็นตัวรองอ่ะ อย่างอย่างน้อยก็ลดลงมาแล้วแหละ เพื่อนๆก็สังเกตดูก็แล้วกันว่า ชุดที่เราดึงลงมาเนี่ยความเป็นไปได้มีมากน้อยเพียงใดแต่ถ้าเกิดว่านักวิ่งนักลูดนักอะไรก็ ติดสองติดสามผมก็อยากให้เอาชุดนี้ไปเลย แต่ที่สำคัญชุดนี้ ชุดนี้ต้องกลับตัวด้วยนั่นเพื่อนเพราะว่าชุดแนวทาง มันมาได้ทั้งสิบและก็หน่วยสำหรับชุด นี้เอายังไงเราเราค่อยมาดูชุดนี้อีกทีก็แล้วกัน แล้วเราจะมาลงให้กับเพื่อนๆเป็นชุดตัวเด่น ก็คือชุดนี้ แล้วเราจะลงเด่นให้อีกชุดหนึ่งก็คือชุดนี้แหละก็คือชุดนี้แหละเราจะมาลงให้ในคลิปต่อไปเอา ส่วนคลิปนี้ก็เอาชุดตัดมาฝากให้กับเพื่อนๆก็จะมีอยู่ตามนี้นะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมขยับให้มองกันดูก่อน ชุดนี้นะเดี๋ยวผมจะลงสีให้ไปก่อนเลยก็แล้วกัน จะได้เด่นๆหน่อยเนาะ อ่ะแต้มเจ็ด ไอ้นี้สามแปดผมตามมาหลายงวดแล้วนะสามแปดแต่ว่า งวดนี้มันไม่เข้าแต้ม ก็ ไม่เป็นไรเอาเก้าสามมาแทน ถือว่าสวยอยู่นะเอาเพื่อนๆเอาไปพิจารณาดู ก็ ยังไงยังไงชุดนี้ก็ ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนจง มีโชคนะ มองดูปุ๊บ ถือตาปั๊บถูกปุ๊บอ่ะส่วนคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ